สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องNaNut Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็ พากันมาตกปลาอีกแล้วนะครับ หมายแม่น้ำมูลนะครับ วันนี้นะครับน้ำรู้สึกว่าจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะได้ปลากันหรือเปล่านะครับ มีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ กับการเล่นชิงหลิวนะครับ วันนี้ยังไงฝากนะนะฮะติดตามรับชมในส่วนของช่องNaNut Channel นะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะฮะยังไงวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัว ปลากระมังนะครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวแล้วนะ ดูนี้น่าจะมีไซส์นะครับ ตึงมือเลย
Okay.
โอ้ ปลาพรมครับนะปลาพรม ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะ นะครับ ปลาพรมครับตัวนี้ นกเขานะครับ ก็นะครับตอนนี้ คือพอดีคันระยะ36นะครับ มันไม่กินเลยนะครับ ผมจะเล่นเฉพาะคัน54นะครับ ก็เลยจะลองเปลี่ยนมาเล่นตุ้งติ้งดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเพราะดูแล้วปลามันกินไกลนะครับ เดี๋ยวลองเล่นตุ้งติ้งสักคันหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับนะ ช่วงนี้มันคิดได้ตอนสายไปจัง กูใหม่เอาไว้ คือเก่าพวกหานพังมาเบิดมาใหม่เห็นว่าอยู่ข้างวัดต้องใช้ก็เขาบ่มาเอา สบายแล้วสิเบ็ด ทายวัดที่นี่ แล้วมันกินดีเขาเก็บเป็นมือแต่มันเขาไป มันมีทางลง มันเป็นไหนคุ้มฟัง ห่อนตายห่า
กับแจ๊บมันสูงมีเปอร์เซ็นต์อย่างงัดปลาแทนนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เบาๆดี ที่เขา
ปลา
เฮ้ย เฮ้ยล่ะซ้ายกู โอ้โอ้หนักอยู่นี่
ฮึด
มีการแล้วครับนะฮะ เอาเลยครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ตัวเล็กของมันนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับกระมังนะครับ
ใส่ปากแห้ง
เต็มมากเลยครับเต็มปากเลยครับ
เฝ้านี่สองตัวเด้ยกมาซื้อติดนี่
ลงปากไม่ลงปาก
ล่างหนึ่งหนึ่งเนี่ยน่าหน่าหน่อย กับจับสู้ต่อไปนะทาเคชิ มันดูดลงอยู่ไหม
กินอยู่นั่ง
จะนั่งเลยถอยมึงขึ้นแต่คน
คือของไงลูกหน่อย
ห่วย วายกูงัดไปเรื่อยได้กับจับ
เอาขั้นสั่นมาลงที่ขั้น
ว่า ตรงแล้ว สร้างมันล่ม
โอ้ก็แก่นะ
เออคืออยู่
ขั้นสั่นคือของไง
3 เมตร 60
เนี่ยคือพวกลูก
เออมันหาเองมันดอก กับถอนนั่น
ก็ผัด
อย่าไปสนใจมันซ้ำ
ยาเรื่องทางผีด้วย
คืนหน้ามันก็ป๊อบไปโหลดอ่ะ กับถอนคิดเองก็ คืนหน้านี่สิจนฟองน้ำแล้ว ถ้าบอกม่วนก็ยัง ฟองน้ำมันสู่คืนเนาะข้าวนึง หายวับทบ โอ้ยมันกินคือ ไม้เก่าก่อนบ่ทนเฮ็ดดอก YouTube มึง <laughs> ไม่ต้องเก็บเนาะ <laughs> มันเจอตัวน้อยตัวใหญ่
ได้ตัวมันนี่
อย่างแท้หน้าดินเขานั่นแมงบ้างนี่ช่วงปลาสอยว่า กินดีๆปลาโจกขึ้นนั่น
กูยุงเถอะกูยังสิบดูตัว
อืม
บ่ได้เฮ็ด
อืม
ถ้าเป็นเฮ็ดโอ้ย
ตอนนั้นมันเป็นบ่ออยู่แต่ว่าเขา ตั้งใจอยากได้ไม้ธรรมชาติจังซี่นะเนี่ยนะ อืม พวกบ่อมันมีแต่พวกไอ้ เฮ็ดไอ้ขายอุปกรณ์มันซื่อๆเด้พวกขายเบ็ดขายคัน
ครับผมแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็มาตั้งแต่ 8:30 นะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ เที่ยงแล้วนะฮะ ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ มาดูกันว่านะครับวันนี้เราจะได้ปลากันกี่ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนะ ก็ประมาณ10 กว่าตัวนะครับ ถ่ายได้บ้างทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ก็ยังไงนะฮะ ยังไงฝากติดตามส่วนของช่องNaNut Channel ด้วยแล้วกันนะครับโอกาสหน้าเราจะไปตกปลากันที่ไหนนะฮะก็ติดตามรับชมด้วยแล้วกันสำหรับ EP นี้นะฮะ พอแค่นี้ก่อนฝากติดตาม EP หน้าหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ